สวัสดีค่ะ ครูแต๋วค่ะเอ่อ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อพบกันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเหมือนเดิม นั่นก็คือเรื่องหลักการใช้เอ่อโครงสร้างภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ครูแต๋วจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการใช้ verb to be ในฉบับง่ายๆ สั้นๆ ที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องไปท่องสูตรมันหรือว่าเอ่อไปคิดอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำก่อนว่า verb to be เขาเป็นใคร คุณ verb to be เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นหนึ่งในกริยาช่วย ซึ่งกริยาช่วยที่ตัวเด่นๆที่เรามักจะเจออยู่บ่อยๆ ทุกๆวันก็คือพวกเอ่อ verb to be verb to have verb to do แต่ว่าวันนี้ครูแต๋วจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง verb to be เรื่องเดียวก่อน แล้วก็เดี๋ยววันอื่นค่อยพูดตัวหลังนะคะ โอเค verb to be เนี่ยเอ่อเขาทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยแล้ว อีกอย่างหนึ่งเขาก็สามารถทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ของประโยคก็ได้ด้วย แต่ว่าความสำคัญของ verb to be เนี่ยก็มีไม่ได้น้อยไปกว่า verb to do เลย นั่นก็คือว่าเขามีความสามารถพิเศษก็คือว่าเวลาที่เขาทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคแล้ว แล้วเราถ้าเราต้องการที่จะแปลงจากประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามหรือว่าประโยคปฏิเสธ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอา verb to do เข้ามาช่วยเหมือนกับกริยาตัวอื่นๆ เพราะว่า verb to be เขาสามารถที่จะทำหน้าที่ช่วยตัวเขาเองได้ ในประโยค ทั้งบอกเล่าคำถามแล้วก็ปฏิเสธนะคะ เราลองมาดูกันซิว่า verb to be เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง โอเค อันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราใช้ verb to be บวกกับ adjective adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่มาขยายคำนาม โอเค ในประโยคตัวอย่างอันนี้ก็คือครูแต๋วอ้อ sorry ขอโทษ ขอโทษนิดนึงครูแต๋วจะพูด verb to be เอ่อวันนี้เนี่ยใน แง่ของที่เขาเป็นเอ่อ present simple present simple ของ verb to be ก็จะมีอยู่แค่สามตัวก็คือ is am are โอเค is เราใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ นั่นก็คือว่าถ้าคำนามประธานเป็นคำนามก็เป็นประธานเอ่อ sorry เป็นคำนามที่เป็นรูปเอกพจน์ แต่ว่าถ้าประธานเป็นเอ่อคำสรรพนามหรือว่า pronoun ก็จะมีเอ่อก็จะเป็นบุรุษที่สามนั่นก็คือ he she it โอเค ส่วน am am นี่ใช้กับ I ตัวเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเออเราจะไม่เอา am เนี่ยไปใช้กับประธานตัวอื่นๆ เพราะว่าเขาเป็นของ I คนเดียว I เนี่ยเป็นประธานที่แบบว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ความพิเศษหรือว่าข้อยกเว้นอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายกว่าประธานตัวอื่นๆนะคะ แล้วเราค่อยไปทำความรู้จักกันว่าทำไมเขาถึงได้เออพิเศษกว่าคนอื่นๆ โอเค anyway กลับมาถึง verb to be เมื่อกี้เราพูดถึง is ไปแล้ว เราพูดถึง am แล้ว มาพูดถึง are are เราใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ถ้าเป็นคำนามก็เป็นคำนามพหูพจน์ แล้วก็ถ้าเป็นสรรพนามก็จะเป็น we you they โอเค ที่มาดูอันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราใช้ verb to be บวกกับ adjective adjective ก็คือเอ่อเป็นคำคุณศัพท์ที่มาขยายคำนามนั่นเอง ตัวอย่างประโยคที่หนึ่งก็คือ I am happy. I am happy. คำว่า happy ในที่นี้เป็น adjective ซึ่งมาขยาย I นะคะ แล้วเราใช้ am เห็นไหมคะ เราใช้ am เพราะเนื่องจากว่าประธานของประโยคนี้คือ I เสร็จแล้วถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราก็เติม not เข้าไปที่ข้างหลัง verb to be ได้เลย นั่นก็คือ I am not happy. I am not happy หรือว่าถ้าเราใช้รูปย่อก็คือ I'm not happy แล้วถ้าเป็นประโยคปฏิเอ่อ sorry เป็นประโยคเอ่อคำถามล่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถามเราก็เอา verb to be เนี่ยขึ้นไปข้างหน้าประโยคได้เลย แล้วก็ตามด้วยเอ่อประธานแล้วก็บวกเอ่อ adjective ในที่ก็คือ am I happy แล้วก็บวกด้วย question mark หรือว่าเราจะใช้เป็น you ก็ได้ เพราะว่าถ้าถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you ใช่ไหมคะ โอเค ถ้าใช้ you เราก็เป็น are you happy โอเค เสร็จแล้วมาดูในอันที่สองก็คือเราใช้ verb to be บวกกับ verb ing verb to be บวกกับ verb ing หรือที่เรารู้รู้กันอยู่ว่านั่นก็คือ present continuous tense present continuous tense ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกำลังกระทำเอ่อณโมเมนต์ที่เราพูดถึงอยู่ตรงนั้นนะคะ มาลองดูตัวอย่างซิว่าคืออะไร My mother is cooking. My mother is cooking. เราจะเห็นว่า my mother เป็นประธานของประโยคแล้วเป็นเอกพจน์ใช่ไหม เราเราถึงได้ใช้ verb to be ก็คือตัว is นะคะ เพราะว่า is ใช้กับประธานเอกพจน์เนาะ แล้วก็ตามด้วย cooking cooking ก็คือมาจาก cook ที่เอ่อแปลว่าเอ่อทำอาหารเอ่อ verb ช่องที่หนึ่งของ cook ก็ c o o k cook แล้วเราก็บวก ing เข้าไปก็จะกลายเป็น cooking My mother is cooking ทีนี้ถ้าหากว่าทำให้เป็นประโยคเอ่อปฏิเสธ เราก็เติม not เข้าไปข้างหลัง is ก็คือ my mother is not cooking. My mother is not cooking หรือถ้าเป็นรูปย่อก็คือ my mother isn't cooking นะคะ My mother isn't cooking แล้วถ้าเป็นประโยคคำถาม เช่นเดียวกันค่ะ เราก็เอา verb to be ขึ้นมาไว้หน้าประโยค คือไว้หน้าประธานนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็บวก verb ing บวก question mark ก็คือ is my mother cooking? Is my mother cooking? นะคะ อย่าลืม question mark เอาไว้ท้ายประโยค โอเค นี่ก็คือเอ่อ verb to be ที่ทำหน้าที่อยู่ในรูปของ present continuous tense นะคะ ต่อมา verb to be บวกกับ complement complement คืออะไร complement ก็คือเป็นส่วนที่มาช่วยขยายคำนามหรือว่าประธานนั่นเอง โอเค เรามาดูดูตัวอย่าง His father is an engineer. His father is an engineer. โอเค เราจะสังเกตว่าประโยคนี้เราใช้ is เพราะว่า his father เป็นประธานของประโยคแล้วก็เป็นเอกพจน์เราถึงใช้ is นะคะ An engineer engineer เป็นคำนามซึ่งมาขยายคำว่า father เพื่อให้รู้ว่าพ่อของเขาเป็น engineer หรือว่าเป็นวิศวกร เออเราจะสังเกตว่าคำว่า engineer เป็นเอ่อคำนาม แล้วก็เป็นชื่อของอาชีพ ดังนั้นคำนามเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี article มานำหน้า ส่วน article เนี่ยเราจะใช้ตัวไหนจะมี a an the เอ่อ some any ในที่นี้เราจำเป็นต้องใช้ an เพราะเนื่องจากว่าประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าแล้วก็ engineer ขึ้นต้นด้วยตัว e ซึ่งตัว e เป็นสระนะคะ ดังนั้นแล้วเราถึงใช้ an engineer นำหน้า โอเค His father is an engineer ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็เติม not เข้าไปหลัง is ก็คือ his father is not an engineer หรือว่า his father isn't an engineer แล้วถ้าเป็นประโยคคำถามแน่เหมือนกันเราก็เอาเอ่อ verb to be ขึ้นไว้หน้าประโยค นั่นก็คือ is his father an engineer? Is his father an engineer? แล้วก็ตามด้วย question mark โอเค อันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม เราจะเห็นแล้วว่า การใช้ verb to be ง่ายมากเลย ไม่สับสน ไม่วุ่นวาย ไม่ยุ่งยาก มาดูเอ่ออีกอันหนึ่งก็คือเราใช้ verb to be กับ there is there are there is กับ there are แปลว่ามีนะคะ เราใช้ there is กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ ส่วน there are เราใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะเอ่อเวลาที่เราจะใช้ก็คือ there is บวกคำนามเอกพจน์ there are บวกคำนามพหูพจน์ เช่น There is an umbrella on the wall. There is an umbrella on the wall. ถ้าเป็นประโยคเออปฏิเสธก็เติม not เข้าไปข้างหลังเอ่อ verb to be ถ้าเป็นประโยคคำถามก็ย้าย verb to be ขึ้นมาหน้าประโยค แล้วก็ตามด้วยส่วนต่างๆของประโยค แล้วก็ตบท้ายด้วย question mark โอเคค่ะ เป็นยังไงคะพี่น้อง เออ ง่ายมากเลยเนาะวิธีการใช้ verb to be วันนี้ครูแต๋วขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าหากว่าพวกเราอยากให้ครูแต๋วได้ทำคลิปต่อไปก็ขอกำลังใจให้ครูแต๋วนิดนึงเนาะด้วยการกดไลค์กด แชร์แล้วก็ subscribe ไว้ให้ครูแต๋วได้มีพื้นที่ยืนตรงนี้เพื่อมาทำให้พวกเราได้ดูอีกนะคะ วันนี้ครูแต๋วขอลาไปก่อนเนอะสวัสดีค่ะ